สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์ ให้กับชาวราศีกันย์ลัคนากันย์นะคะ ประจำครึ่งเดือนหลังของเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ชาวราศีกันย์ลัคนากันย์นะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมถึง ยี่สิบเอ็ด กันยายนนั่นเองนะคะ ก็ channel นี้จะใช้หลักการแบ่งวันที่ตามหลักโหราศาสตร์ตะวันตกค่ะ วันที่ก็จะไม่เหมือนของไทยนะคะ การอ่านดวงความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวราศีกันย์ลัคนากันย์ใน อี พี นี้จะเป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวมค่ะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้ บางเคสสามารถสลับกันได้นะคะ เป็น vice versa ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นไม่แนะนำให้เพื่อนๆดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินความรักความสัมพันธ์ค่ะ ดูเพื่อเป็น guideline นะคะ หรือว่าดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่ที่ไมค์กำลังจะเปิดนี้ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ ในความสัมพันธ์จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวนะคะ สำหรับชาวราศีกันย์ลัคนากันย์นะคะ คุณคือชาวธาตุดินนะคะ อืม ชาวราศีกันย์ลัคนากันย์นะคะ ในอดีตที่ผ่านมานะคะ คุณเจออะไรมาบ้างนะคะ ในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ค่ะ ขอดูอดีตก่อนเนาะ อดีตที่ผ่านมาชาวราศีกันย์ลัคนากันย์เจออะไรมาบ้างคะ ในเรื่องราวของความรัก อัศวินถือดาบนะคะ สองไม้เท้าค่ะ เจ็ดดาบนะคะ และใบสรุปได้เป็น Wheel of Fortune ค่ะ ชาวราศีกันย์ลัคนากันย์ในอดีตที่ผ่านมานะคะ คุณอาจจะ เอางี้ดีกว่า ในอดีตที่ผ่านมาชาวราศีกันย์ลัคนากันย์นะคะ น่าจะอยู่ในความสัมพันธ์ที่เป็นความสัมพันธ์ที่ มีใครสักคนหนึ่งปกปิดอะไรสักอย่างอยู่ เออ ไพ่เจ็ดดาบขึ้นมาชัดเจนมากๆเลยนะคะ เป็นตำแหน่งของ อ่า สถานการณ์ มีใครสักคนหนึ่งแอบทำอะไรลับหลังกันนะคะ แอบคุย แอบเจอ แอบคบซ้อนนะคะ หรือนะคะ ตัวคุณอาจจะเพิ่งจับได้ก็ได้ว่านะคะ คน ของคุณนะคะ คนที่คุณดิวอยู่ คนที่คุณคุยอยู่นะคะ เป็น อ่า เขาแอบทำอะไรลับหลังคุณ หรืออาจจะเป็นตัวคุณก็ได้นะที่แอบทำอะไรลับหลังเขาอะตรงเนี้ย สลับกันได้นะคะ แล้วนะคะมัน เกิด เหตุการณ์ที่นะคะ พอมีพอได้รับรู้ความเป็นจริงนะคะ อัศวินดาบค่ะโมโหโกรธเกรี้ยวบ้านบึ้มนะคะเออนะไม่เอาแล้วค่ะ โมโหมากๆนะคะ ออกจากความสัมพันธ์ทันทีนะคะไม่เอาแล้วนะคะไพ่สอง ไม้เท้า Wheel of Fortune นะคะ เลือกที่จะมองอนาคตของตัวเองนะคะอาจจะ เดินออกมาจากความสัมพันธ์นั้นที่ เขาหรือใครสักคนหนึ่งในความสัมพันธ์นอกใจ นะคะรับรู้ความจริงว่ามันเกิดอะไรขึ้นรับไม่ได้นะคะออกมาจากความสัมพันธ์นั้นทันทีตัดทิ้งทันทีแล้วก็เลือกที่จะมองอนาคตของตัวเองนะคะ Wheel of Fortune เป็นไพ่ใบสรุปนะคะมันอาจจะเป็นเขาเรียกว่ามันถึงเวลาแล้วแหละที่ตัวคุณจะ ออกจากความสัมพันธ์นั้นมันถึงเวลาแล้วแหละที่จักรวาลนะคะจะผลักคนที่ไม่ใช่ออกจากตัวคุณและผลักคุณออกมาจากคนที่ไม่ดีนะคะเนาะเป็นการเริ่มต้นใหม่นะคะกับตัวเองนะคะอีกครั้งหนึ่งนะคะอืม มาอยากจะบอกว่าบางครั้งบางทีอ่ะมันอาจจะถึงเวลาแล้วที่ ตัวคุณนะคะจะ ได้ พบเจอสิ่งใหม่ๆสิ่งดีๆนะคะละทิ้งนะคะตัดขาดกับ คนเก่าคนเดิมความรักที่ไม่ดีมันอาจจะเป็นช่วงเวลาที่จักรวาลผลักคุณออกมาแล้วก็ได้นะคะอย่าไปเสียใจอย่าไปเสียดายนะคะ ในสิ่งที่เลวร้ายคุณอาจจะไม่อยากออกมาคุณอาจจะรับไม่ได้คุณอาจจะเสียใจแต่ขอให้รู้ไว้เถอะนะคะว่าเมื่อมันถึงเวลาอะไรที่มันไม่ใช่อะไรที่มันไม่ดีนะคะมันจะถูกนะคะผลักออกจากชีวิตคุณเองนะคะ ในเคสนี้ในกรณีนี้ก็อาจจะเป็น แบบนั้นเช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าแนวโน้มอนาคตแนวโน้มความรักความสัมพันธ์สถานการณ์ต่างๆนะคะหลังจากที่คุณ เดินออกมาจากความสัมพันธ์นั้นแล้วนะคะ เป็นโสดแล้วนะคะชาวราศีกันย์ลัคนากันย์จะได้เจอใครจะได้เจอคนดีๆหรือจะมีโอกาสดีๆอะไรเข้ามาหรือเปล่านะคะมาดูกันค่ะ ขอดูแนวโน้มความรักความสัมพันธ์สถานการณ์ต่างๆที่ชาวราศีกันย์ลัคนากันย์จะต้องเจอนะคะในช่วงวันที่ สิบหกถึงสามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ไพ่ใบแรกได้เป็นอัศวินถือดาบเอาขอโทษค่ะได้เป็นไพ่คิงถือดาบนะคะ สองดาบค่ะอืม เด็กดาบค่ะ มีแต่ไพ่ดาบทั้งนั้นเลย ตายละ แต่ว่าเป็นไพ่ดาบที่ค่อนข้างที่จะดีนะคะ บอกเลย และเป็นไพ่อัศวินถือไม้เท้า อุ๊ย ตายแล้ว มีติดมาหนึ่งใบ ได้เป็นไพ่แปดไม้เท้านะคะ เขาอยากออกมาเนาะ ก็ให้เขาออกมานะคะ อืม ไม่รู้สึกว่าแนวโน้มนะคะ ใน ในเรื่องราวของความรักนะ ในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนมีนาคมนี้นะคะ ตัวชาวราศีกันลัคนากันนะคะ น่าจะนะคะ เลือกที่จะปิดกั้นตัวเองประมาณว่า ฉันเพิ่งโสดมา ฉันเพิ่งออกจากความสัมพันธ์ที่ไม่ดีมา ฉันเพิ่ง เอ่อ ออกจากคนที่ไม่ดีมา เออ ขอเวลาในการ เอ่อ ดูแลหัวใจของตัวเอง ขอเวลาในการ เขาเรียกว่า เอ่อ มันเหมือนกับตัวคุณน่ะ อยากอยู่กับตัวเองก่อนนะคะ คุณอาจจะ เหมือนกับมัน มันมีความรู้สึกเคว้งอะอยู่ในนั้นนะคะ ตัวคุณค่อนข้างที่จะผิดหวังแล้วก็เสียใจนะคะ แล้วก็ตั้งกำแพงไว้สูงพอสมควรนะคะ การที่คุณเพิ่งจะเดินออกมาจากความสัมพันธ์ที่ไม่ดีนั้น มันเหมือนกับ มันเหมือนกับฟ้าผ่า เออ มันเหมือนกับเราไม่ได้คาดคิดว่าเราจะต้องมาเจอความสัมพันธ์แบบนั้น เราไม่ได้คาดคิดว่าเราจะต้องมาเจอกับเหตุการณ์ที่นะคะ ทำร้ายจิตใจเราขนาดนั้นนะคะ อ่า ตัวคุณเมื่อเดินออกมาแล้วอะค่ะ ตัวคุณจะเหมือนกับขออยู่กับตัวเองสักพักหนึ่ง ไม่พร้อมที่จะเริ่มต้นกับใครทั้งนั้น ใคร ใครเดินหน้าเข้ามา ใครเข้ามาทำความรู้จัก ใครเข้ามาแบบว่าขายขนมจีบ เข้ามาอะไรก็ตามตัวคุณฟันหัวทิ้งหมดอะค่ะ ไม่เอาเลยนะคะ ไม่พูด ไม่คุย ไม่เปิดใจใดๆทั้งนั้นนะคะ ขออยู่กับตัวเอง ขอโฟกัสตัวเองก่อนประมาณนี้นะคะ ในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนมีนาคมเนาะ ก็ไม่เข้าใจค่ะว่ามันอาจจะไม่พร้อมอ่ะ เออ เรามันมีความเข็ด มีความหลอนอยู่ตรงนั้นน่ะนะคะ ขอโฟกัสตัวเองก่อน ขออยู่กับตัวเองก่อนนะคะ อืม ก็ดีค่ะเนาะ ดูแลหัวใจของตัวเองก่อน ไม่พร้อมไม่เป็นไร ไม่ต้องรีบนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีกันลัคนากันจะเป็นอย่างไรนะคะ ไม่ขออนุญาตบอกก่อนนะคะว่าเอาคำมันคืออนาคต อนาคตอาจจะเกิดขึ้นหรือว่าอาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้นะคะ ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชมนะคะ เอาคำใบแรกได้เป็นไพ่สามไม้เท้าค่ะ อืม แต่คุณก็ยังไม่ได้หมดหวังนะ ในการที่จะรอคอยรักแท้นะคะ ควีนถือถ้วยค่ะ คุณจะคิดพิจารณามากยิ่งขึ้น คุณจะคิดมากขึ้นในเรื่องราวของความรัก หรือว่าคนที่เข้ามา คุณจะไม่รีบร้อนนะคะ อืม คุณจะดูให้ดีมากยิ่งขึ้นอ่ะ เออ ไพ่สองเหรียญนะคะ อาจจะต้องประคับประคองหัวใจของตัวเองจริงๆนั่นแหละนะคะ สักระยะหนึ่ง พักๆใหญ่ๆนะคะ และนะคะ ได้เป็นไพ่ The Lover นะคะ ก็นะคะ ชาวราศีกันลัคนากันเอาคำอนาคต ในอนาคต หลังเดือนมีนาคมเป็นต้นไปนะคะ อาจจะเป็นเริ่มต้นเดือนเมษายนเป็นต้นไปนะคะ มีเกณฑ์มีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาอยู่นะคะ แต่คนคนนั้นคุณต้องดูให้ดีนะคะ อาจจะเป็นคนที่มีเจ้าของแล้วหรือเปล่านะคะ อาจจะเป็นคนที่ เอ่อ เขาเรียกว่าเขาเข้ามานะคะ แต่ตัวคุณต้องดูให้ดีว่าเขาเป็นคนมีเจ้าของแล้วไหมนะคะ หรือนะคะ เอ่อ คุณต้องดูให้ดีว่าเขาเนี่ย เป็น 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 เป็นคนแบบไหน เข้ามาเพื่อที่จะหวังผลประโยชน์หรือเปล่านะคะ เข้ามาเพื่อที่จะให้คุณไปเป็นตัวเลือกทางเลือกหรือเปล่านะคะ หรือคนที่เข้ามานั้นเป็นคนที่มีพันธะภาระผูกพันหรือไม่นะคะ ต้องดูให้ดีๆ จะมีคนเข้ามานะคะ หลังจากเดือน เอ่อ เมษายนเป็นต้นไปนะคะ จะมีคนเข้ามาแต่ไม่คิดว่าตัวคุณจะพิจารณาเขาคนนั้นนะคะ นานมากยิ่งขึ้น คุณจะให้เวลาแล้วก็ให้โอกาสตัวเองนะคะ ในการศึกษาในการ เอ่อ เขาเรียกว่ามองคนคนนี้อย่าง อย่าง อย่างมีสติ อย่างถ่องแท้นะคะ ตรงนี้เนาะ ก็ค่อยๆเป็น ค่อยๆไปนะคะ อืม ก็ดีอยู่ค่ะ ไม่ต้องรีบร้อนอะไรนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าไพ่ทาโร่จะแนะนำอะไรในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ให้กับนะคะ ชาวราศีกันลัคนากันค่ะ ไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่คิงถือถ้วยนะคะ ใบที่สองค่ะได้เป็นไพ่หนึ่งไม้เท้า ไพ่หกเหรียญนะคะ และเป็นไพ่สิบดาบนะคะ ไพ่คำแนะนำเข้ามาบอกว่าตัวชาวราศีกันลัคนากันเอง คุณตัวคุณน่ะรู้นะคะ เป็นคนมีเซนส์ว่าคนที่เข้ามา เขาเข้ามาเพื่ออะไร จริงใจจริงๆหรือเปล่า หรือเข้ามาหวังผลประโยชน์อะไรกับเรานะคะ จะมีคนเข้ามาจริงๆนั่นแหละนะคะ มีทั้งคนที่เข้ามานะคะ อ่าเขาเรียกว่าจริงใจและไม่จริงใจ มีคนเข้ามามากกว่าหนึ่งคนแน่นอนนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นชาวต่างชาติ หรืออาจจะเป็นคนที่ เคยผ่านการแต่งงานมีตำหนิมาแล้วก็ได้เช่นเดียวกัน ดังนั้นนะคะ ตัวคุณผ่านประสบการณ์ในเรื่องราวของความรักมามากมายค่ะ ค่อยๆดูไปนะคะ ไม่ต้องรีบร้อนค่ะ ให้โอกาสตัวเองนะคะ ในการ ค่อยๆที่จะเรียนรู้ในเรื่องราวของความรักนะคะ ค่อยๆดูไปไม่ต้องรีบร้อนนะคะ อย่างที่ไมค์บอกเนาะ ประสบการณ์ที่ผ่านมามันจะสอนให้คุณนะคะได้ มองคนนะคะ ได้อย่าง เขาเรียกว่าท่วนถี่มากยิ่งขึ้นนะคะ มองคนให้ออกนะคะ มากยิ่งขึ้นนะคะ ตรงนี้เนาะ ประสบการณ์ต่างๆมันจะสอนคุณนะคะ อย่าจมปลักกับความสัมพันธ์ที่มันจบลงไปแล้วนะคะ คนเรามันก็ไม่ได้จะ นิสัยเหมือนกันทุกทุกทุกคนไปนะคะ มันมีคนดีมันก็ต้องมีคนไม่ดี มีความรักที่ดี มันก็ต้องมีความรักที่ เขาเรียกว่า อาจจะไม่ได้สมหวังนะคะ ตรงนี้ก็ขอให้เรียนรู้นะคะ แล้วก็ หัดยอมรับนะคะ แล้วก็ เลือกที่จะให้โอกาสตัวเองนะคะ ได้เริ่มต้นได้ศึกษาดูใจกับคนใหม่ๆ อย่างน้อยๆนะคะ ถ้าหากว่ามันมันเข้ากันไม่ได้จริงๆ เราก็ยังมีคนที่ดี มีกัลยาณมิตรที่ดีนะคะ ต่อไปนะคะ ตรงนี้เนาะ ที่สำคัญก็ต้อง ดูแลหัวใจของตัวเองก่อนนะคะ ก็จะประมาณนี้เนาะสำหรับดวงความรักความสัมพันธ์นะคะ ในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนมีนาคมค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์ดีๆเป็นกำลังใจให้ใหม่มาตลอดนะคะ สำหรับการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ไอ ดี เข้ามาสอบถามรายละเอียด หรือว่าขั้นตอนการดูดวงกันก่อนได้ค่ะ หรือสามารถดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ ไมค์พิมพ์ไว้ให้หมดแล้ว อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ไมค์อัปเดตขึ้นมา สำหรับคลิปนี้นะคะ ต้องลาไปก่อน ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ